สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ ใกล้ฝนจะตกกับ พายุ ฤดูร้อนครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมา บริเวณ บ้านร้าง ใกล้ลำห้วยครับ เดิมที่จะอยู่ใน ผืนตรงนี้ครับลำห้วยจะอยู่ด้านหน้าผม ทอดแนวยาวไป ตามไหล่เขา ตามจุดนี้ครับ ดีที่ ช่วงหน้าแล้งแล้วก็ เป็นหญ้าแห้งครับ แต่ถ้าเป็นแบบ หญ้าสดนี่ มีโอกาสพวก สัตว์เลื้อยคลาน งูเยอะ ผมต้อง เดินอ้อมมาอีกบริเวณจุดหนึ่งครับ นี่นก กระแตแวด รังเขาอาจจะอยู่บริเวณนี้ครับ เพราะว่าเดิน ลุยด้านหน้าในรกเหลือเกินครับ นี่ครับเป็นบ้าน ร้างหลังเล็กๆ ขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับผม ไม่ได้มาลบหลู่สถานที่เพียงแต่ว่า มาถ่ายทำเพื่อให้เป็น วิทยาทาน เพื่อให้ คนดูสภาพบ้านนะครับว่าการปล่อย บ้านให้รกร้างว่างเปล่า จะมีสภาพ ที่เป็นแบบไหนครับ เหมือนใช้ไว้ โรงเรือนเลี้ยงสัตว์อะไรสักอย่าง ส่วนด้านในนั้น น่าจะเป็นที่พักที่อยู่อาศัย นี่เป็น รองเท้าบูทของเด็ก หลังคาก็ยัง พอใช้ได้ครับ คาดว่าก็คงจะเป็น แต่ก่อนคงเป็นที่อยู่อาศัยด้วยครับนี่ว่ามีการปลูก ต้นมะพร้าว ไว้ในบริเวณจุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก ตู้เตียง ที่นอนหมอนมุ้ง นี่ก็เป็น เสื้อเก่าๆ นี่ก็จะเป็นที่พักที่นั่ง ตรงใต้ต้น นี้เคยเป็นศาลเก่าครับแต่ว่า หักพังไปตามกาลเวลาเหลือแต่ซาก บ้านจะยก พื้นสูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งฟุตครับ แต่ว่า สภาพไม้ ผุไปตามกาลเวลา นี่คือเสียง เสียงต้นไม้สี ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ใกล้จะสิบแปดนาฬิกาครับ นี่เป็น จานเปกินข้าว ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งห้องสองห้องสามห้อง สี่ถึงห้าห้องครับ ทอดตัวยาว ส่วนที่ผมบอกว่า ลำคลองนั้น อยู่ตรงนี้ครับเราไม่สามารถเดินไปได้เนื่องจากว่ารกเหลือเกิน เราต้องเซฟ ตัวเองไปด้วยเช่นกันครับ นี่ครับ ศาล ถ้ากลางคืนนี้ผมว่า เสียวๆสันหลังเช่นกันครับ อ๋อแล้วครับ อยู่ดีๆ ฝนจะลงเม็ด นกกระแตแวดก็ บิน ลมมาเอื่อยๆครับตอนนี้ เดี๋ยวคงต้องออกจากจุดนี้ครับเนื่องจากว่า ฝนกำลังจะมาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในแต่ละคลิปครับ ขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่สถานที่ นี่เหมือนเชือกอะไรครับเนี่ย บางคนก็คิดว่าเป็นเชือก ผูกคอตายไปได้งั้น เหมือนนะครับ โอ้ ฝนมาฝนลงเม็ดครับแปะแปะแปะ นี่ครับ กลุ่มเมฆ เดี๋ยวพายุ ฤดูร้อนกำลังมาครับผมเดี๋ยวผมต้องออกจากจุดนี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ นกก็บินไล่ตามผมมาครับ นี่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  ลมเมื่อกี้นี่ สู้ใหญ่มาเลยครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับ ก้อนเมฆ ก้อนใหญ่กำลัง มุ่งหน้าเข้ามาหาเรา